ครับก็จะแนะนำวิธีการ ใช้งานและ การทำงานของปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊มจุ่มที่มีลูกลอยนะครับ ทุกรุ่นเลยนะครับจะทำงานเหมือนกันนะครับแต่ก็ ลูกลอยเนี่ยนะครับถ้าลูกลอยตัวนี้นะครับถ้าตั้งขึ้นตรงหรือนอนอย่างเงี้ยปั๊มยังทำงานอยู่นะครับถ้าหัวไม่ลูกลอยไม่ทิ่มลงอย่างนี้ ปั๊มก็จะยังทำงานอยู่แต่ถ้าทิ่มลงอย่างนี้เมื่อไรเครื่องหยุดนะครับแต่ถ้าตั้งนะครับไม่ว่าระดับน้ำสูงหรือต่ำนะครับลูกลอยจะอยู่ระดับไหนถ้าลูกลอยยังหัวตั้งชี้ขึ้นอยู่อย่างนี้นะครับชี้ขึ้นแบบนี้ ลูกลอยจะยังทำงานอยู่ไม่ว่าลูกลอยจะอยู่สูงหรือต่ำนะครับหรือนอนก็อาจจะยังทำงานอยู่นะครับถ้าหัวตกลงเมื่อไหร่นะครับปุ๊บเนี่ยปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ อันนี้บางคนยังไม่เข้าใจบางทีเอ้าน้ำทำไมไม่แห้งแล้วปั๊มหยุดนะครับก็เพราะว่าลูกลอย ลูกลอยตัวนี้หัวตกลงอย่างนี้นะครับปั๊มเลยหยุดนะครับแต่ถ้าลูกลอยหัวตั้งขึ้นอย่างเงี้ยครับปั๊มก็จะทำงาน นะครับระดับน้ำอาจจะสูงต่ำไม่เท่ากันในแต่ละครั้งนะครับที่ลูกลอยหยุด ถ้าต้องการให้ทำงานตลอดหรือต่อเนื่องนะครับก็ ล็อก ไว้ที่ตัวปั๊มนี่นะครับหรือจับลูกลอยล็อกไว้กับอะไรก็ได้นะครับให้ตั้งตลอดนะครับ หรือต้องการให้ระดับน้ำอ่ะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ล็อกกับลูกลอย ที่ตัวปั๊มไว้ก็ได้นะครับ หรืออ่าหาอะไรมามัดล็อกไว้กับตัวปั๊มอย่างนี้ก็ได้แต่อันนี้ปั๊มจะไม่หยุดทำงานนะครับจนกว่าเราจะถอดปลั๊กนะครับต้องคอยดูนะครับว่าน้ำจะแห้งหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวลองน้ำให้ดูนะครับว่ายังไงนะครับ ลองดูในน้ำครับ ว่าทำงานแบบไหนนะครับ อ่ะเนี่ยแต่ผมจะปล่อยลูกลอยลงไปเนี่ยนะครับ เนี่ย จะยังไม่ทำงานนะครับถ้าแบบนี้ อ่าเนี่ยครับถ้าลูกลอยนอนหรือลอยอยู่ลักษณะนี้เครื่องจะยังไม่ทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะจับตั้งให้ดูนะครับ อ่านะครับจับลูกลอยตั้งนะครับปั๊มจะทำงานนะครับ ถ้าลูกลอยปล่อยนอน อ่าปล่อยปล่อยไว้เนี่ยครับอาจจะดูระดับน้ำ นะครับเดี๋ยวระดับน้ำจะค่อยๆลดลงนะครับ เพราะน้ำมันจะไหลออกอ่าข้างกระมังแล้วนะครับ นะครับอ่ะเนี่ยหยุดเองแล้วนะครับนี่ อ่ะหยุดเองนะครับเพราะว่าลูกลอย อ่ามันไม่ตั้งอ่าไม่ตั้งชี้ขึ้นนะครับ มันก็จะหยุดทำงานอ่าเนี่ยขยับมาในลูกลอยขยับปุ๊บอ่าทำงานแล้วหยุดนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะจับลูกลอยให้ดูนะครับ อ่านะครับพอจับปุ๊บนะครับลูกลอยอ่าตั้งขึ้นก็จะทำงานตลอดนะครับถ้า ลูกลอยไม่ตก ไม่อ่าหัวไม่ทิ่มลงนะครับก็จะทำงานตลอดนะครับจนน้ำแห้งไปเลยนะครับ อ่า ก็จะทำงานจนแบบอ่าน้ำแห้งดูดอ่าดูด ดูดไม่ได้แล้วนะครับปั๊มก็จะทำงานไปเรื่อยๆเราต้องคอยถอดปลั๊กนะครับถ้าแบบนี้ แต่ถ้าลูกลอยอ่าหัวตกเมื่อไหร่ เนี่ยครับ ก็ปั๊มก็จะหยุดนะครับแต่ถ้าอ่าลูกลอยตั้งขึ้นปุ๊บเนี่ยทำงานนะครับก็ประมาณนี้นะครับ